อ่าโอเค จังหวะนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกัน ข้างนอกพายุน่าจะสงบไปแล้วนะครับ พี่จะถอดหมวกของพี่ออกมาแล้วนะ น้องมีนหลบอยู่แต่ในหลุมพี่เมย์ อ๋อโอเค อันนี้คือหลังจากที่ พายุทรายเมื่อวานนะครับ มันก็จะมีของที่แบบว่าเสียหายพังบางส่วน ทุกคนก็จะต้องมาช่วยช่วยกันซ่อมเนาะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ผมจะช่วยชาวเมืองให้เต็มที่นะครับ เท่าที่จะช่วยได้นะ สวัสดีโจ้ คุณโอเคไหม The sandstorm last night was terrifying แปลว่า uh, I didn't sleep a wink how are you holding up แปลว่าเอ่อพวกพายุทะเลทรายเมื่อวานเนี้ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะ แบบฉันอะไม่ได้นอนเลยแบบไม่ได้นอนเลยสักหลับแบบไม่ได้นอนเลยไม่ได้กระไม่ได้กระพริบตาเลยครับ ก็คือไม่ได้นอนเลย แล้วก็นายเป็นยังไงบ้าง มันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร หรือว่าฉันอยากจะกลับไปที่บ้านของฉันแล้ว ฉันไม่เป็นไรนะครับ จริงเหรอ นายนี่มันกล้าหาญเป็นบ้าเลย ไว้ครั้งหน้าเนี่ย ขอให้มันดีแบบขอให้พายุทรายมันดีกว่านี้นะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ฉันน่ะได้เดินดูรอบเมืองเมื่อเช้านี้แล้ว แล้วก็เห็นว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นที่มาทิลดานะครับ กับคุณมาทิลดา คุณมาทิลดาเนี่ยก็เลยออกไปข้างนอกแล้วก็ไปดูว่าพวก stage stage เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าพวกเวทีข้างหน้าร้านบูมูเนี่ยมันโอเคไหม ฉันก็เลยแบบอยากให้มาคุยกับนาย แบบให้ไปช่วยคุณมาทิลดาหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะขอคุยกับ Sound good I'm in อ่ะโอเคครับ L mission detail V คือ track อ่ะขอดู mission detail นิดนึงนะครับว่าผมจะต้องทำภารกิจนี้ ก็คือจะต้องเอา อ่ะเนี่ยครับสองอันนี้นะ เป็น bench กับ wooden board นะครับ แล้วก็ให้ไปหาคุณมาทิด้าหน่อย อ่ะโอเค ตอนนี้ผมมีเงินประมาณร้อยสี่สิบ ค่อนข้างจะยากจนประมาณหนึ่งนะ อ่ะนี่ครับผมขอมาดูหน่อย โอ้โห stage มันพังยับเลยทุกคน เศร้าจัด My beautiful stage ก็คือแบบว่าอ่าเวทีที่แสนสวยของฉัน เอาน่า เอาน่า แต่อย่างน้อยก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะ และพวกเราน่ะสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เสมอนั่นแหละ อ่า คุณมาทิลดาก็แบบว่า เนี่ยแบบว่า พูดถึงก็มาเลย นี่คำว่า speak of the devil เนี่ย แปลว่าแบบว่าคล้ายๆกับว่าพูดถึงก็มาเลยแบบเวลาเราพูดถึงปีศาจปีศาจก็มาแบบนั้นนะครับ เขา ก็เลยใช้เป็นสำนวนประมาณว่าพูดถึงก็มาเลยอะไรแบบนั้นนะ อ่า ตรงนี้คือเราสามารถสร้างได้สองอย่างนะครับ คือ stage backdrop กับ stage support ผมจะเลือก backdrop คือพื้นข้างหลังเนาะ stage support ก็คือตัวเรียกว่าโครงสร้างของมันนะครับ ผมอยากสร้างโครงสร้าง โอเค จังหวะนี้ผมจะต้องไปสร้าง stage backdrop นะครับ The show must go on คือเราเนี่ยจะต้องลุยต่อนะครับ ไม่หยุดอยู่นิ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ดู stage support นิดนึง อ๋อ ต้องใช้ตัวค้อนที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ผมรับภารกิจเมื่อกี้มาก็คือให้ไปหาป้ายร้านนะครับ อ่าเนี่ยให้ไปหาป้ายร้านนะ ป้ายร้านทาง ทางฟาร์มนี้นะครับ ไปหาป้ายร้านมาให้หน่อย เอ่อ ป้ายร้าน ป้ายร้าน ที่นี่คือร้านอะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันฟาร์ม โอ้ยผมเลี้ยงไก่ได้ เงินพอไหมอ่ะ เงินไม่พอ เงินไม่พอ โอเคครับ อีกสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะ เฮ้ย คุณคอปเปอร์ คุณคูเปอร์ทำไมมานั่งอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมวันนี้ผมออกมาหาป้ายร้านก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ผมจะอัปเกรดตัวค้อนค้อนของผมเนี่ยให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะ อ่านี่ไงผมเจอป้ายร้านแล้ว อ้าวนี่ไม่ใช่ป้ายร้านเหรอ อ๋อผมจะลองไปสำรวจโซนนี้ดูนะครับ ใช่ปะ เขาบอกว่าป้ายร้านเนี่ย near workshop slope near the workshop near workshop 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 อาจจะแถวๆนี้นะ ผมน่าจะมาผิดทางแล้วครับทุกคน ไม่เป็นไร วิ่งกลับไปก่อน ถือว่ามาสำรวจฟาร์มนะครับ มาสำรวจฟาร์มเล่นๆนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางรถไฟ เดี๋ยวไว้สักวันหนึ่งผมจะลองไปดูนะครับว่ามันมีอะไรเนาะ ปลายทางของทางรถไฟนะครับ เฮ้ย ผมหยิบ throwing rock ไว้หน่อยดีกว่า หยิบหินที่ปาได้มานะครับ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ นี่ไง ผมเจอป้ายร้านแล้ว อ่ะ นี่ไงป้ายร้าน มาเลย สู้กับไก่ผมได้อยู่แล้ว Blue Moon Sign อืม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  ตี เรียกว่าตีดาบครั้งเดียวได้นกสองตัวนะครับ ของเต็ม อ่าไม่เป็นไร ผมยังไม่เก็บดีกว่า อ่า ของเต็ม ไม่เป็นไร ช่วยไม่ได้ เรียบร้อย เก็บกู้ป้ายคืนมาเรียบร้อยนะครับ เอ้า แล้วป้ายไปไหนแล้วอะของเต็มก็เลยแบบว่าป้ายก็เลยหายไป เดี๋ยวผมทิ้งของบางอย่างไปก่อน อันนี้ทิ้งไปก่อน อ่า ขี้ ขี้ทิ้งไปก่อนก็ได้ อ่า โอเค ผมเก็บป้ายมาเรียบร้อย ก็ตรงนี้มีอีกหนึ่ง quest คืออะไรไม่รู้นะครับ อ๋อ quest ตกปลา ปลาทรายนะครับ ตรงนี้นะ
Come on, you old geezer. Help me out.
เอลซี่บอกว่า นายน่ะมาช่วยฉันหน่อย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ย sorry นะ ที่ตะโกนอย่างนั้น อ่า ฉันแก่เหรอ old geezer คือแบบ คือเอลซี่บอกว่า เจ้าแก่มาช่วยฉันหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนเรายืนดูเฉยๆ ไม่ยอมมาช่วยแบบนี้นะครับ แต่ inventory ผม full อีกแล้ว ผมอัปเกรด inventory ของผมไป ไปเยอะๆเลยอะได้ไหม อ่ะ อัปเกรดไปอีกห้าช่อง ได้ปลามาสองตัวนะครับ ท้าทายเอลซี่หน่อย แล้วก็ต่อสู้นะครับ เพราะว่าผมมีหมวกมาแล้วยังไงล่ะ หมวกของผมนี่จะเป็นจุดตัวที่ทำให้ผมชนะ มาเลยการกระชับความสัมพันธ์ด้วยการต่อสู้ ผมมาผู้เล่น Dark Souls เก่าก็เคยบอกไปแล้ว ไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลย เจ็บไม่จำ เจ็บไม่จำ อืม ผู้เล่น Dark Souls เก่า ผู้เล่น Dark Souls เก่า ผู้เล่น Dark Souls เก่า ผู้เล่น อุ๊ย เดี๋ยวก่อนต้องหลบก่อน โอเค ผู้เล่น Dark Souls เก่า เรียบร้อย กาดแตก กาดแตกเรียบร้อย กาดแตกเรียบร้อย กาดแตก อุ๊ย ต้องหลบก่อน อ่า อุ๊ย อุ๊ย หลบก่อน โอเค ค่อยๆตีต่อนะครับ ค่อยๆตีต่อ อุ้ยโดนปะไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน อืม ต่อสู้ท้าทายกัน รับยามเช้ายังไงล่ะครับ รับยามเช้า เรียบร้อย ใกล้ๆน็อกเอาแล้ว ใกล้ๆ เค โอ แล้ว อีกนิดเดียว อุ้ยเจ็บ โอ้โห แรงจัด แต่ว่าสายไปแล้วน้อง เรียบร้อยครับผม โอ้อย่างเหนื่อย ได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มมาห้าหน่วยเลยนะครับ อุ้ยเจอมิแอนด้วย แต่มิแอนสู้ง่ายอ่ะ น้องมิแอนสู้ง่ายกว่า จังหวะนี้ ตามที่บอกเลยนะครับ น้องแคท Dark Souls Player นะฮะ <laughs> เอ่อที่น้องมินบอกว่าปลาทรายคือปลาทะเลทรายหรือเปล่า ใช่ครับ คือปลาทะเลทรายนะ พี่ย่อย่อสั้นไปหน่อยนะครับ เป็นเต้าแก่ อ่าเรียบร้อยครับ ได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มมา เมื่อกี้สู้กับสาวๆแล้ว เดี๋ยวผมหาพ่อหนุ่มมาตีบ้าง แต่ว่าตรงนี้มี quest สอง quest ตรงนี้ Instant Karma กับ quest ที่จังพายนะครับ เดี๋ยวผมจะ แล้วก็มี quest ที่ตรงนี้ด้วย Over the Moon ก็คือไปส่ง quest ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะมาที่จังพายกันก่อนละกัน เพราะว่ามันใกล้ที่สุดนะ โอเค โอ้โอเค คือถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวนี้เราต้องซื้อเข้าไปนะครับ ไม่ใช่เข้าไปฟรีๆนะ ต้องใช้สองร้อยเหรียญเพื่อซื้อเข้าไปหนึ่งอาทิตย์ ผมยังไม่มีความจำเป็นต้องเข้าไปอ่ะ อาจจะยังไม่เข้าไปนะครับ อาจจะไม่ยังไม่ได้ซื้อเข้าไปเนาะ เดี๋ยวผมฟาร์มรอบข้างตรงนี้ก่อนนิดนึง อ่าเรียบร้อย อันนี้อะไรอ่ะ มันขาด อ๋อ ขาดเชื้อเพลิงนะครับ ขาดเชื้อเพลิง โอเค เดี๋ยวนะ ก็เลยยังไม่ได้ทำเลยเหรอ bronze bar ที่ผมอยากได้อ่ะ โอ้โห เหมือนจะยังไม่มีเลยนะครับเนี่ย คือผมอยากได้เอามาสร้างอันนี้ก้อนนี้ดิ ต้องใช้ Basic Leather Basic Leather Raw Animal Skin ต้องไปโจมตีสัตว์ แล้วก็เอา Raw Animal Skin กับ Sea Salt โอ้โห ยาก ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวผมทำทีละภารกิจก่อน คือผมจะอัพตัวขวานตัวค้อนของผมอะให้มันเป็นระดับสูงกว่าเดิมก่อนนะครับ ก็คือผมจะต้องใช้ bronze bar เนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่ม แล้วก็อันเนี้ยมันค่อนข้างจะแพงอยู่ ต้องเก็บเงินอีกพอสมควรเลย แล้วก็ต้องหาน็อตมาเสริมด้วยนะครับ จังหวะนี้น่าจะต้องได้เวลาของการทำภารกิจแล้วล่ะนะ พี่สายบวกนะครับ จังหวะนี้ก็ตีกับทุกคนไปเลยสิครับ โอเค เข้ามาแล้ว ปึ้ง เอ่อ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยสิ ประเด็นนะ ขายของได้ไหม ได้ไหม ขายแบบ ขายเนี้ยไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมขายเลย โอเค แล้วก็ นม นมของยักษ์มอล เก้าอี้ อ่า ขายดีอะ ขายก้อนอิฐได้ไหม หรือขายไม้ แต่ไม้ผมจำเป็นต้องใช้อะสิ ขายไม่ได้ ขายหนอน อ่ะ ผมไม่ ไม่ได้ได้ตกปลาเร็วๆนี้นะครับ หรือว่าผม อ่ะ ผม เดี๋ยวผมตกปลาไปขายก็ได้นะเนี่ย ขายปลา ขายตัวจรวดนะครับ ขายไปก่อน จังหวะนี้บอดจี้นะฮะ มีอะไรก็ต้องขายขายไปเนาะ อันนี้มันแพงๆบ้างปะ มีอะไรแบบแพงๆไหมอ่ะ อ่า อ่ะ เขาของยักษ์เมล แต่มันน่าจะหายากอะดิ ซื้ออะไรได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรจะซื้อด้วย อ่ะ โอเคงั้นผมมารับภารกิจดีกว่า ภารกิจต้องใช้ร่มสองคัน ได้เงินเยอะอยู่นะครับเนี่ย หกร้อยนี่คือผมร่ำรวยเลยอะ แต่ว่าร่มสองคันเนี่ย มันคราฟยากเหมือนกันนะ มันไม่ได้คราฟง่ายๆนะครับ แต่ว่า basic leather ดิ พี่ ผมติดที่ basic leather ผมไม่มีอะ อ่า เลือกภารกิจง่ายๆก่อนดีกว่า อย่างติน ตินเทรด ตินเทรดอย่างเงี้ยผมทำได้เลยนะครับ ตินเทรด เพราะว่าผมมีตินเทรดค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่จริงๆ อ่ะมาเพื่อความร่ำรวยนะครับ ผมจะรับภารกิจทำร่มสามคัน แล้วก็จะทำร่มให้สำเร็จ ส่งภารกิจให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ จะทำร่มให้ได้นะ แล้วก็ร่ำรวยกัน พอร่ำรวยเนี่ยพี่จะเอาเงินไปซื้ออัปเกรดอุปกรณ์อะไรต่างๆได้เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะจังหวะนี้ขอส่ง quest ตรงนี้ก่อน คือมันเศร้าๆที่พอไม่มีกระตังแล้วเนี่ย มันอะไรมันก็ยากไปหมดเลยนะครับ Blue Moon to go อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเอาไปส่ง quest ด้านหน้าร้านนะครับ คือพอมันไม่มีเงินจริงๆนะเนี่ย พอมันแบบเงินมันไม่มีอ่ะ เกมนี้มันเลยเล่นยากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเงินมันเหลือเฟือเนี่ยแบบทำฟาร์ม Harvest Moon ได้แบบเนี้ย มันน่าจะง่ายกว่านี้มากๆเลยนะ ตรงนี้ผมทำอะไรไม่ได้ คือผมต้องมา ส่ง quest ก่อน อยู่ในบ้านนี่แหละ ผมดูผิด เราจะรวยกันนะครับน้องเมย์ ใช่เลยครับผม ส่ง quest กับคุณโอเว่นปะ อ้าว ไม่สิ ผมส่ง quest อะ นี่ นี่ไง นี่ไง install moon sign แล้วก็อันนี้จะต้องไปสร้างของอีก แต่มันไม่มีเวลาจำกัด ผมยังไม่รีบทำนะครับ ใน Show Must Go On ก็ยังไม่รีบทำ เพราะว่ามันต้องมี Bronze Pick Hammer แต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องทำสองต้องทำร่มขึ้นมาสามอันให้สำเร็จนี่แหละ ประเด็นเลยนะ ต้องทำร่มสามคันให้เสร็จ สวัสดีคุณเกรซครับ โอเค โอ้ เราจะไปติดยังไงอะ ต้องเอาป้ายมาติดนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมีน้องมินจะนอนก่อนแล้วนะครับ พี่หยิบป้ายพระจันทร์ขึ้นมา แล้วติดไปตรงไหนอะ เอ้า แล้วนี่ผมติดตรงไหนอะ นี่ต้องติดข้างบนปะ แล้วผมจะไปข้างบนยังไงอะอ๋อ นี่ไง อ่า โอเคครับ อ่า เรียบร้อย ติดไปเรียบร้อยครับ อ่า ได้เงินมาร้อยยี่สิบก็พอสมควรนะครับ ไหวอยู่ ไหวอยู่ แต่ทีนี้ประเด็นคือผมต้องไปทำร่ม ต้องไปเก็บ Basic Leather เยอะๆเลย แล้วก็ Copper Stick ด้วย Copper Stick เนี่ยผมต้องไปเก็บ Basic Leather เพราะว่าผมจะต้องเอามา เดี๋ยวต้องไปเอา Sea Salt แต่ต้องเก็บ Raw Animal Skin มาเยอะๆนะครับ น่าจะต้องไปตีน้องสัตว์ต่างๆ อีกเยอะเลยนะเนี่ย ผมทำเอ่อ Stone Scrap ไว้ก่อน เดี๋ยวทำ Wooden Scrap ไว้ก่อนดีกว่า อ่ะ โอเค แล้วก็ Furnace ได้ Bronze Bar มาอีกเยอะเลย นะครับ Bronze Bar Bronze Bar อ่ะ จังหวะนี้ผมสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย ทำ brick อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้เครื่อง Grinder มาเรียบร้อยนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเอามาลองใช้กันเลยแล้วกัน พี่ตั้งไว้มุมนี้ดีกว่า ปึ้ง อ๋อ grinder คือการสร้างพวกสิ่งของต่างๆ แบบ rubber ring pistol bullet มีปืนด้วยนะครับเนี่ยเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะสร้าง copper screw เอาไว้ก่อน สอง ชิ้น อ๋อมัน craft ได้เลย กดปุ๊บ craft ทันทีนะครับ อ๋อไม่ใช่ มันจะต้องใส่ ต้องใส่เชื้อเพลิง อ่า คุณมิแอนสวัสดีครับ คุณเบอร์เกสก็มี quest Sometimes opinion on bandit maybe they just misunderstood and feeling feeling toward water wasting. อ่าโอเค พี่จะต้องไปหา อ่า ลำบากใจเหมือนกันแฮะ ต้องไปจัดการพวก monster นะครับ เพราะว่าพี่จะเอา basic leather เนาะต้องไปฆ่าอ่าพวกสัตว์ต่างๆนะครับ อีกเยอะพอสมควรเลยนะ ต้องไปหา monster สร้างจาก work table ได้ด้วยเหรอ แป๊บนะ raw animal skin อ๋อ นี่ไงผมมีพอแล้ว แต่ว่าจริงๆก็ยังไม่พอนะครับ ต้องไปฟาร์มต่อเยอะๆเลยอะแล้วก็ต้องซื้อเกลือด้วย ทีนี้ประเด็นก็คือผมมี bronze bar มี wooden scrap แล้ว แต่ว่า ถ้าจะสร้างร่มเนี่ย มันจะต้องใช้ thin thread thin thread ด้วย thin thread thin thread อ่า นี่ thin thread ผมสร้างได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย โอเค ถ้างั้นผมไม่กังวลแล้ว อ่ะ thin thread ผมมีเหลือเฟือเลยตอนนี้นะครับ อ่ะผมเก็บของไว้ก่อน เก็บอันนี้ไว้ก่อน อ่า เหลือเฟือครับ thin thread ผมเหลือเฟือแล้ว จังหวะนี้ก็คือต้องมี copper stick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  ผมก็มีเหลือเฟือ ผมเหลือแค่ basic leather นะครับ basic leather ก็คือต้องไปซื้อเกลือ แล้วก็ต้องไปล่าสัตว์อีกเยอะพอสมควร อ่ะ ถ้างั้น part วันนี้ผมไปล่าสัตว์เลยแล้วกัน ขออนุญาตนะครับ น้องยักษ์มอล อ่า แบบตัวสองตัวเนาะ อย่าอย่าซีเรียสนะครับ นานๆที เรียกว่า เอ้ย จริงๆก็ไม่อยากฆ่าน้องนะ แต่ว่า มันจำเป็นอะ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษน้อง อ่า โอเค คือ คือไม่ฆ่าหมดนะครับ ฆ่าแค่บางตัวเนาะ แบบว่าในฝูงหนึ่งฆ่าแค่สักสองสามตัวก็พอ ขอโทษน้อง พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ อ่า โอเค เอามา แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สามตัว พอแล้ว เอ้ย ฝูงนู้นก็มี อย่างนั้น อีกตัวแล้วกัน <laughs> โอ้ย ขอโทษน้อง พี่ขอโทษ แต่ว่าช่วยเสียชีวิตหน่อยนะครับ ขอโทษนะ พี่ปกติพี่ไม่ได้ฆ่าสัตว์หรอกนะ แต่ว่า ขออนุญาตนะครับ อ่า น้องตัวฝั่งนี้ด้วย ขอสักสองตัวแล้วกันน้อง พี่ขอโทษ อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะ มันจะเป็นจริงๆ น้องครับ มันจะเป็นจริงๆ อ่า อ่า น้องตัวแตกไปแล้ว น้อง พี่ขอโทษนะ อย่าว่าพี่เลยนะน้อง อ่า จังหวะนี้มันจะมีอัลฟาด้วยครับ คือตัวจ่าฝูง ผมลองตีตัวจ่าฝูงดูไหม อาจจะ ไม่ work แฮะ หรือ work อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบต้องหลบต้องหลบ โอ้โห ตีนานชัวร์ทุกคน อาจจะชนะได้แต่ว่าตีนานมาก โอเค เบรกอีกหนึ่งครั้ง ขออนุญาตนะครับ น้องอย่าถือโทษโกรธพี่เลย อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบต้องหลบก่อนต้องหลบก่อน โอ้เจ็บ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  อย่าถือโทษโกรธพี่เลย น้อง ขอโทษนะ มันจะเป็นจริงๆ อ่า เรียบร้อย ได้ของมาเพียบเลยครับ อ่า ไปแล้ว พอแล้ววันนี้ รู้รู้สึกผิดเบาๆ ขอโทษนะครับ เอ่อ ไปแล้ว เดี๋ยวไว้รออีกสัก เอ่อ สัก หนึ่ง หนึ่งถึงสองถึงสามเดือนค่อยมาฟาร์มใหม่นะครับ น้องเขาน่าจะเกิดมาใหม่แหละ ใช่ไหม น้องเขาเกิดมาใหม่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาเกลือก่อน เฮ้ย น้องแก้ว น้องแก้วติดโควิดแล้วครับ อันนี้คือเช็คแล้วป่ะ จริงป่ะน้องแก้ว น้องแก้วติดเหรอครับ อันนี้คือเพิ่งตรวจเลยเหรอ อ่า บูมูทูโก พี่ซื้อเกลือก่อน ซื้อเกลือทั้งหมด ซื้อไว้เก้าอัน สู้ๆนะครับน้องแก้ว เราพักผ่อนรักษาตัวเองดีๆเยอะๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ว่าแบบสักพักหนึ่งเราจะหายนะครับ แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองเยอะๆมากๆเลยนะ แบบตอนนี้ก็คือ พักผ่อนอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันหักโหมนะครับ เป็นไงบ้างอ่ะน้องแก้วไหวไหม อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ ไม่ต้องใจเสียนะ ต้องไปเก็บทินออเพิ่มไม่เป็นไร โอเค อันนี้พี่สร้างร่มได้แล้ว สร้างร่มไว้สามอันเลยแล้วกันเนาะ ร่มร่มร่มอยู่ไหนร่ม เอ๊ะอ้าว construct a sunshade sunshine อ๋อ นี่ไง ต้องสร้างร่มแบบ อ่ะ โอเค อ่า โอเค ได้ร่มมาเรียบร้อยนะครับ แต่กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็มผมทิ้งเดรกไปก่อนเลย อ่า ได้ร่มมาแล้วครับ โอ้โห ทำไมมันลอยมาแบบนั้น อ่า ทิ้งอันนี้ไปก่อน อ่า ได้ร่มมาเรียบร้อยครับ แล้วก็พี่ทำร่มสามคันนะ เอาไปส่ง quest อ่า ใส่ Basic Leather ไม่พอ เอ้า Basic Leather ทำไมไม่พออ่ะ คือเราต้อง มันต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ มันต้องใช้ เอ้า มีขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ เนี่ยผมมีสิบสามอันแล้วนะ ทุกคน ฮะ อ๋อ ผมอยู่ในกล่องปะ ผมไปวางของไว้ในกล่องปะ Basic Leather ผม เอ้า เอ้า มีแค่สามเองเหรอ โอ้โห เกม มีแค่สามจริงด้วย ได้แค่อันเดียว อ่าฮะ อืม น่าสนใจจริงๆเลยครับ เพราะว่าถ้ามีแค่เดียวนี้มันก็หมายความว่า พี่ต้องไปจัดการต่ออีกสินะ เอ้ย ของเต็ม อ่ะ ได้น็อตมาแล้ว อันนี้ น็อตเอามา เอามาทำของได้ อ่าโอเค แต่ว่าอันนี้ต้องไปซื้อที่ Hammer Time แล้วก็ต้องมี Bronze Bar อีกนะครับ Bronze Bar พี่กำลังทำอยู่ กระเป๋าของมันเต็มเร็วเกินไปนิดนึง จริงๆ ถ้ามีเงินเยอะกว่านี้น่าจะอัปเกรดกระเป๋าไปอีกนะ เดี๋ยวพี่เอาของไปขายหน่อยดีกว่า เดี๋ยวโทเค็นผมเอาไปขายได้ โอเค ก็นี่จะเที่ยงคืนแล้ว อ่านอนหลังเที่ยงคืนจนได้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็ อ่าวันนี้นะครับ พี่ขออนุญาตจบเกมวันนี้กันเท่านี้แล้วกัน ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะทุกคน เรียกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานะครับ จนกระทั่งถึงตอนนี้นะ ก็ไปกันได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนเวลาที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวไว้พี่จะรีบไปทำ quest ทำร่มทั้งหมดสามคัน แล้วก็จะ ไปส่ง quest นะ เราจะได้มีเงินมีทองใช้นะครับ ไม่ยากจนขนาดนี้นะ ก็โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ